ท่อไอเสียฟูเต็มชุดเลยนะครับ จากท้ายไดสีปลาย3นิ้วของเครื่อง 3,000 หม้อพักสเตนเลส เป็นสูตรออโต้ของ บางมดเรซซิ่งสเตนเลสทั้งลูกครับ ไส้กลางจะเป็น2นิ้วครึ่งยาวจนไปถึงคอแทนแคท ก็คอแทนแคทเราจะเป็น2นิ้วครึ่ง ตรงรุ่น ยึดกับของเดิมได้ทุกจุดเลยครับ ลูกค้าอยากเปลี่ยนเฉพาะคอก็ได้เฉพาะท่อนท้ายก็ได้หรืออยากเต็มชุดแบบคันนี้เลยก็ได้ แล้วก็จะมี ท่ออินเตอร์แทนท่อยาง ต้องเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นอลูมิเนียมไดสีนะครับจัดสไตล์ร้อยรอยไร้รอยคอด นี่สองฝั่ง สวยงาม อัตราเร่งดีติดบูทไว ไม่แตกไม่รั่วแน่นอน หลักๆเท่านี้ก่อน
นี่ใส่กับรถรุ่นอะไรครับ
MU-X 3.0 2021 ครับ ป้ายแดงเลยวันนี้เพิ่งสดๆเลย ป้ายแดงเลยดอกไม้เอียงด้วย ใช่ เบิ้ลเลย ประมาณนี้แหละเสียงจะดุหน่อย ตัวนี้จะเป็นท่อเสียงของบางมดนะครับถ้าเป็นเครื่อง 3.0 ท่อนท้ายเราจะเป็น3นิ้วเลยนะครับ ไล่มาถึงหม้อพักหม้อพักก็จะเป็นสูตรของทางบางมด จะเป็นไส้เยื้องสำหรับเกียร์ออโต้หม้อพักจะเป็นไส้ standard size 2นิ้วครึ่ง ยาวจนมาถึง คอแทน cat เรามีข้ออ่อนให้ด้วยกันแตก เหมือนรถเดิมเลยข้ออ่อน แล้วก็มีคอแทน cat ขึ้นไปตัวนี้จะ2นิ้วครึ่งตลอดเลยครับ2นิ้วครึ่งตลอดจนมาถึงหม้อพัก ใช่ยึดกับตำแหน่งเดิมหมดทุกอย่าง สามารถเข้าของเดิมจุดเดิมได้หมด แล้วส่วนหูยึดผมก็จะมีการหลุดให้ด้วย เหมือนเดิมๆเลยสแตนเลสทั้งเส้น
I wanna be better, not worse, man. Sir, I took my words and I put them all together.